คนที่ไม่ติดยานั้นมากมายมหาศาลแต่ทุกคนไม่ได้สนใจที่จะจัดการกับเขาดูแลเขาช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนร่วมมือกันดูแลช่วยเหลือผมเชื่อว่าเราสามารถจะควบคุมปัญหายาเสพติดได้แล้วก็จะลดโอกาสที่คนจะกลับไปเสพซ้ำได้ครับ เดิมเลยนะครับชุมชนกองขยะเนี่ยขยะเนี่ยหนองแขมเนี่ยกทมทิ้งมาที่นี่วันหนึ่ง
ค่ะ
สามพันสองร้อย ตัน
อืม
ก็มีชาวบ้านมาประกอบอาชีพคุ้ยขยะหลายพันคน
ค่ะ ค่ะ
ร้อยกว่าหลังคาเรือน
เออ
นะครับก็เลยมีปัญหาครึ่งชุมชนเสพยาเสพติด พ่อแม่ค้ายาเสพยาเด็กไม่มีความผิดเลยเด็กต้องมารับผลกระทบของครอบครัวแตกสลายนะครับ
อืม อืม
ผมก็เริ่มพาทำโครงการพาลูกๆไปเยี่ยมแม่ในคุก
อ๋ออืม
นะครับเป็น ต่อมาเนี่ยผมถึงรู้ว่าในชุมชนกองขยะโอ้โหมีคนติดคุกตั้งสี่สิบคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกหลังคาเรือนนะครับผมก็เริ่มทำโครงการเยี่ยมผู้ต้องขังที่เรือนจำต่อมาออกจากคุกมาเยอะๆผมก็
เยอะ พาไหวเหรอคะ
ผมก็เลยทำเรื่องกลุ่มผู้พ้นโทษ
<chuckles>
ทำเรื่องกลุ่มผู้พ้นโทษแล้วก็เริ่มทำงานกับคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับไม่ให้กลับไปเสพซ้ำไม่ให้ไปขายยาใหม่
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ก็คือก็เริ่มหางานให้ทำให้ทุนประกอบอาชีพบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
ตั้งเป็นกลุ่ม นะครับแล้วก็มีการตรวจสารเสพติดโดยสมัครใจ
อืม
นะครับก็มีกิจกรรมกับเขาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้สิทธิ์บ้านมั่นคงที่อื่นถ้าเกี่ยวข้องยาเสพติดก็ตัดสิทธิ์หมดเลยแต่ที่นี่ถ้าคุณทำตัวดี
อืม อืม
นะครับคุณหันหลังให้ยาเสพติดเราจะให้สิทธิ์บ้านมั่นคงกับคุณ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เราถือว่าเราดูแล
รู้สึกว่างอมจะไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยต้องวางแผน วางแผนพาลูก ให้หนีออกนอกกรอบ โยกย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านนอก
ว่าลูกสาวติดยาลูกเขยติดยาทำยังไงวะประธานเรียกเขาประธานประธาน ช่วยหน่อยช่วยฝึกช่วยแนะนำให้ มีความคิดที่จะบอกลูกที่จะสอนลูกได้บ้าง เออเขาก็บอกว่าจะไปเรียกเขาอย่างง้นอย่างนี้นะอย่าไปเรียกเขาอีติดยาอีสูบไม้อี ดมกาวอย่างง้นนี่จะไปเรียกเขานะเรียกเขาผู้ป่วยเรียกเขาเพราะ หนึ่งเป็นคนแรกแม่ที่จะช่วยเหลือได้พ่อที่จะช่วยเหลือได้อีกอย่างหนึ่งคนครอบข้างๆ
ทำไมชีวิตเราต้องเจอแบบนี้วะ เราจะโทษลูก ถามว่าส่วนหนึ่งในใจโทษลูกไหมโทษ ทำไมมึงเป็นคนเลวแบบนี้อะไรทำนองนี้ก็คือ ขังตัวเองอยู่ในบ้านเลย หนึ่งอาทิตย์เต็มๆไม่ออกมาเจอใคร จนซิสเตอร์แล้วก็พี่อ้อยพี่อ้อ เข้าไปเคาะประตูเรียกบินออกมาเหอะ มีอะไรเรามาคุยกัน คุณบู้เขาก็เดินเข้ามาตบไหล่ ใจเย็นๆ มันเราก็รู้สึกว่าเอ้ย เราไม่ได้โดดเดี่ยวนะเรายังมีคนอีกหลายๆคนที่เขาเข้าใจเรา
ถ้าคนที่ใช้ยาเสพติดมีคนมาช่วยดูแลหลายๆคนใช่ไหมครับเขาก็จะได้มีกำลังใจที่จะเลิกยานะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าพ่อแม่ก็จะไม่หนัก เราพิสูจน์จากในชุมชนนะครับพอพ่อแม่มีลูกติดยาเราเข้าไปให้แค่แค่ให้คำแนะนำนะครับพ่อแม่ก็ยิ้มออกแล้วจาก สีหน้าหม่นหมองเป็นทุกข์นะครับทำไมลูกตัวเองไม่เหมือนลูกชาวบ้านแต่วันหนึ่งพอเราให้กำลังใจเขามีความรู้สึกร่วมกับเขานะครับตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแค่กำลังใจอย่างเดียวนะครับแล้วถ้ามีการปฏิบัติการร่วมมือกันนะครับระหว่างพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้นำชุมชนตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าเราชนะยาเสพติดได้ไม่ยากนะครับ เราทำงานยาเสพติดแบบช่วยเหลือให้โอกาส นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดความร่วมมือ ตัวชี้วัดที่สำคัญนะเลิกยาได้ไม่ได้เนี่ยผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าสำคัญก็คือเขาไว้วางใจเราแล้วเขาร่วมมือกับเรานี่คือความสำเร็จเบื้องต้นของผมครับคนที่ติดยานี่มักจะถูกรังเกียจนะครับเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมให้โอกาสแล้วทำไมเลิกไม่ได้ ผมกลับคิดว่าเขาเสพซ้ำเป็นเรื่องปกติของยาเสพติดเพราะฉะนั้น เรายิ่งต้องให้มากกว่าหลายๆเท่าไอสถานบำบัดเนี่ย มันไม่ใช่คำตอบสุดท้ายใช่ไหมครับคืออาจจะเป็นชุมชนบำบัดบำบัดกันในครอบครัวหรือบำบัดกันในชุมชนเนี่ยเราทำได้คือดูแลคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในทุกมิติใช่ไหมครับสถานประกอบการ ในทุกที่ ผมเชื่อว่าถ้าเราดูแลอย่างนี้นะครับคือในทุกโอกาสที่เรามีโอกาสสัมผัสกับคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วเราก็มีองค์ความรู้ในการดูแลเขาเข้าใจเขานะครับแล้วเกิดความร่วมมือกันตรงนี้เครือข่ายคนที่ไม่ติดยานั้นมากมายมหาศาลแต่ทุกคนไม่ได้สนใจที่จะจัดการกับเขาดูแลเขาช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนร่วมมือกันดูแลช่วยเหลือ นะครับผมเชื่อว่าเราสามารถจะควบคุมปัญหายาเสพติดได้แล้วก็จะลดคน ลดโอกาสที่คนจะกลับไปเสพซ้ำได้ครับ